สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น โคมัสึ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดหรือว่าขีดแปด เอ็ม โอ เอ็ม ศูนย์ ตัวท็อปนะครับเป็นรุ่นแปดที่ตัวท็อปเลย นะครับรถขุดขนาดยี่สิบ เอ็ดตันครับตีไปเลย นะ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉกครับปุงกีห้าฟัน ปุงกีห้าฟันจริงๆศูนย์จุด อ่าปุงกีเขาอยู่มา ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับสำหรับรุ่นนี้ ถ้าเป็นสองหนึ่งศูนย์จะเป็นหนึ่งคิว ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว ปั๊มโคมัสึเครื่องยนต์ก็โคมัสึครับนะแต่จริงๆก็อะไหล่คัมมินนะครับเป็นหกสูบ หกสูบเทอร์โบ Direct Injection แต่ว่าหัวฉีดไฟฟ้านะครับ ซึ่งท่านใดที่ชื่นชอบนะครับตัวนี้ไฟฟ้าอยู่เต็ม เครื่องยนต์ไม่เคยแกะน็อตครับ หรือว่าสุดยอด อ่าร้อยสามสิบตัวนี้น่าจะร้อยสามสิบแปดพลังม้านะครับ อ่า <laughs> ถ้าเป็นสองหนึ่งศูนย์จะร้อยหกสิบห้านะ ก็ซื้อสดมานะครับสมัยก่อน โอ้ผ่อนเสร็จนี่ตกสี่ล้านกว่านะครับอันนี้ว่าจะปล่อยต้องปล่อยประมาณสิบเจ็ดแสน หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับ ลองมาคุยกันเอาศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง คนขับฝีมือครับ ถือว่า เครื่องยนต์ก็หึมอยู่แล้วครับ สำหรับ เอส เอ เอ หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด อี ขีดหนึ่งนะครับ หลอดไฟยังอยู่ครบ หลอดไฟนี่ห้าดวงด้วยกันครับ เฟรมไม่มีสนิมเลยน้อง ยังเปรี้ยครับสียังไม่เคยทำ สนใจดูได้ครับสอบถามได้ แอร์เย็นฉ่ำแอร์ก็ยังเดิมๆครับยังไม่มีการแปลงนะ นะ ทำงานสบายมากครับออกงานนะงานงานออกเร็วสำหรับโคมัสึ นะครับ เพียงแต่ บางท่านก็อาจจะ <laughs> แม่บางท่านก็ชอบนะเป็นชีวิตจิตใจเลย ก็ ถือว่าเอาได้ครับนะเอาได้ ชั่วโมงนี้หรือว่าค่าตัวขนาดนี้ครับนะ ปึ๊บ เอ้เดี๋ยวบุกไปไกลๆครับพี่น้องอึ๊บ เออชาติเจริญทรัพย์ไม่ค่อยสบายวันนี้ หัวเข่าไม่ค่อยดีพี่น้องเจ็บเจ็บมากเลยเนี่ย ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ก็ เอาไปใช้งานได้เลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยชั่วโมงแต่ว่าเช็ค ศูนย์ตลอดนะครับ เช็คศูนย์ตลอดคนนี้ คือการทำงานก็ยังคล่องตัวเหมือนเดิมครับ ช่วงล่างเต็มนะพี่น้องเต็มเลย ครับโซ่เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาได้ฤดูกาลเดียวครับ สั่งมาจากนู่นแหละ อยุธยาครับ ตัวท็อปนะครับตัวท็อปตัวนี้ท็อปรุ่นแปด ปัจจุบันก็มาเป็นรุ่นสิบแล้วนะ รุ่นสิบ ทั้งร้อยสามแล้วก็ สองหนึ่งศูนย์นะครับ รุ่นสิบเอ็ดก็มีนะ ประกอบเมืองไทยนะครับ ที่ชลบุรี สิบเจ็ดแสน ว่ากันไปพร้อมใช้งานนะครับเอาไปไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลย ลุยงานได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ฝากกดติดตามเลยครับสวัสดีครับ